สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Libra นะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมานานเลยเนาะ กลับมาช่วงนี้ก็เรารู้สึกอยากจะทำคลิปเกี่ยวกับหนังนะคะ เพราะช่วงที่ผ่านมาก็ดูหนังเยอะนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำคลิปเป็นพวกสปอยหนังนี่แหละ เป็นสปอยเป็นเรื่องๆไปดีไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ปัดตกไอเดียนี้ไปเนาะ ก็เลยคิดใหม่ว่าอยากจะพูดเกี่ยวกับหนังนี่แหละนะ แต่จะเป็นการ จับคู่หนังที่มันมีความคล้ายกันนะคะ และด้วยความที่เราดูหนังสยองขวัญค่อนข้างจะเยอะ คือเราก็ดูทุกแนวแหละ แต่ดูสยองขวัญเยอะสุด เราก็เลยอยากจะหยิบหนังฮอ r เรอร์ที่มันมีอารมณ์ใกล้เคียงกันนะ ที่เราส่วนตัวดูแล้วนะ ไว้มันไม่หลุดออกจากกันมากเนี่ย เอามาไว้ด้วยกันนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเวลาเราดูหนังเรื่องนึงแล้วเรารู้สึกชอบมากๆใช่ไหม เราก็จะมีความอยากจะหาหนังที่มีอารมณ์คล้ายๆกันมาดู เพราะว่าอารมณ์มันยังค้างอยู่อ่ะ เราก็อยากแบบดูต่อใช่ไหม เราก็เลยอยากจะทำ คลิปที่พูดแบบเป็น double feature ออกมาเองซะเลยนะคะ ใน EP แรกวันนี้ก็จะพูดถึงหนังสยองขวัญที่มีธีมเกี่ยวกับเรื่องความโดดเดี่ยวค่ะ เรื่องแรกที่จะพูดก็คือเรื่องเมย์ที่ปล่อยในปี 2002 เนาะ และอีกเรื่องที่2ก็คือ The Eyes of My Mother ปี 2016 นั่นเองค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องเมย์กันก่อนนะคะ ตัวเรื่องย่อนี่เราขอพูดสั้นๆเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้จะมาสปอยหนังทั้งเรื่องนะ โอเค เรื่องเมย์เนี่ยก็จะนำเรื่องด้วยตัวละครที่ชื่อเมย์เลยนะ แสดงโดยแองเจล่า เบทิสที่เคยเล่นเป็นแครีในปี 2002 ปีเดียวกันเลยนั่นแหละค่ะ ก็ตัวเมย์เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์นะคะ นางก็จะแบบมีความเป็นคนแปลกๆหน่อย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเด็กๆจะเป็นคนที่โดนบูลลี่นะคะ เพราะ เป็นโรคตาขี้เกียจอะ โรค lazy eye นะคะ โตมาก็เลยแบบ ด้วยความที่ไม่มีเพื่อนนะ ก็ไม่ค่อยรู้วิธีเข้าสังคมเท่าไหร่นัก แล้วนางเนี่ยก็จะเป็นคนที่หมกมุ่นกับการตัดการเย็บนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หลงไหลในชิ้นส่วนในร่างกายมนุษย์ ทีเนี้ยนางก็ได้ไปชอบผู้ชายคนหนึ่ง แล้วเผอิญว่าผู้ชายคนเนี้ยเขามีมือที่สวยถูกตาถูกใจเมย์ไง ทีนี้เมย์ก็เลยคลั่งเลยคลั่งไคล้มือผู้ชายคนนี้มาก ชอบผู้ชายคนนี้มาก แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ของเมย์กับผู้ชายคนนี้จะเป็นยังไง จะสมหวังอะไรกันไหมอันนี้เดี๋ยวให้ไปดูกันเองนะคะ จะดีกว่า ส่วน The Eyes of My Mother นะคะ ก็เป็นเรื่องของฟรานซิสกาหญิงสาวที่อาศัยและเติบโตอยู่ในฟาร์มห่างไกลผู้คน ก็อยู่แบบปลีกวิเวกเลย ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยฟรานซิสกาก็ต้องมาเจอเรื่องแบบโศกนาฏกรรมใหญ่หลวงในชีวิตของเธอเลยนะ ก็คือแม่ของฟรานซิสกาค่ะโดนฆาตกรโรคจิตสังหารนะ พ่อนางเนี่ยพอรู้ว่าแม่โดนฆ่านะ ก็จับฆาตกรคนนั้นนะคะไปขังไว้ในโรงนา และที่น่าสลดใจยิ่งกว่านั้นก็คือ พ่ออะค่ะก็ปล่อยให้ฟรานซิสกาที่ยังเป็นแค่เด็กเองนะคะ เป็นคนดูแลชายโรคจิตคนนั้น ก็คือไม่จับไปส่งตำรวจนะ แต่จับขังไว้ในโรงนาก็แบบ ไม่ให้เป็นอิสระเป็นการทรมานจิตใจคนร้ายประมาณนั้นให้อยู่แบบโดนขัง นะคะ โดยที่ให้ลูกเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูคนร้ายตามประสา ซึ่งก็คงไม่ต้องเดานะคะว่ามันจะส่งผลกระทบกับสภาพจิตของเด็กคนหนึ่งขนาดไหนเนาะ แล้วฟรานซิสกาเนี่ยจะโตมาเป็นคนยังไงนั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวนะคะ ก็ประมาณนี้ อย่างที่เกริ่นไปค่ะว่าเราหยิบเมย์กับ The Eyes of My Mother มาคู่กันเพราะว่ามันเป็นหนังที่พูดถึงความโดดเดี่ยวนะ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อบุคลิกและการกระทำของตัวละครทั้งสองในเรื่องนี้มากๆเลย เมย์เนี่ยก็โดนแกล้งตั้งแต่เด็กเนาะ มีเพื่อนเป็นตุ๊กตาที่แม่ซื้อให้ โดยที่ไอ้ตุ๊กตาตัวเนี้ยแม่เขาก็ไม่ได้ให้เมย์เอามาเล่นนะ ก็คือมันเป็นตุ๊กตาที่ ตั้งโชว์ไว้ในกล่องกระจกอะทุกคน เมย์ก็ไม่ได้สามารถหยิบเอาออกมาเล่นเหมือนที่ไม่ได้เอามากอดมาหอมอะไม่ได้เล่นแบบเด็กทั่วไปอะเหมือนเอาไว้แค่ดูเฉยๆ ไม่ได้แตะไม่ได้สัมผัสเลย โตมาก็เลยแบบมีปัญหาเรื่องการแบบเข้าสังคม ฟรานซิสกานี่ก็คือเนาะแม่ตาย พ่อก็ปล่อยปละละเลย ปล่อยให้ เลี้ยงคนร้ายอยู่ในโรงนาอะแล้วด้วยความที่เป็นเด็กนะที่ไม่ได้มีเพื่อนเล่น ได้เผชิญกับเรื่องที่มันเลวร้ายรุนแรง ตั้งแต่ยังไม่ประสีประสาเลยอะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ห่างไกลผู้คนเนาะ พ่อก็ไม่ได้สอนไม่ได้อะไร ก็เลยมองฆาตกรที่จับขังไว้อะค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนตัวเองไปซะงั้นเลย เฉยเลยนะ ตัวเมย์เนี่ยก็คืออยากมีเพื่อนก็เลยจะสร้างเพื่อนขึ้นมาด้วยตัวเอง แต่สร้างยังไงเนี่ยอยากให้ไปดูในหนังกันเองนะคะ ไม่อยากสปอยเลยอะ ส่วนฟรานซิสกาก็อยากมีเพื่อนเหมือนกัน ก็เลยกักขังคนเอาไว้เพื่ออยู่เป็นเพื่อนตัวเอง ไอ้ปมเรื่องความเปล่าเปลี่ยวของตัวละครทั้งสองตัวนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้หนังสองเรื่องนี้มันเป็นเหมือนแบบแฝดพี่แฝดน้องกันน่ะ ความใกล้เคียงกันอีกอย่างของสองเรื่องนี้ก็คือมันจะมีซีน ที่เป็นความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับดวงตาโดยตรงเลยนะ ก็คือ eye mutilation นั่นแหละ ก็จะสปอยให้นิดนึงเนาะ ก็คือมันจะมีซีน เกี่ยวกับการควักลูกตาเนี่ยแหละ แต่จะควักลูกตาใครอะไรยังไง อันนี้อยากให้ไป ดูเองดีกว่า นะ เพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่อยากสปอยมาก นะคะ ใครมีความเห็นเกี่ยวกับหนังสองเรื่องนี้ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเนาะ คนที่เคยดูนะคะ แล้วมีใคร รู้สึก relate กับตัวละครบ้างก็มากระซิบบอกกันได้นะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวละครสองตัวเนี้ยมัน สามารถที่จะ relate ได้ถ้าเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เก็บตัวเนาะ วัยเด็กเก็บตัว มีเพื่อนน้อยอะไรแบบนี้ก็จะเข้าใจอารมณ์ความเหงาความเปล่าเปลี่ยวของตัวละครอย่างเมย์หรือฟรานซิสกาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ รอบหน้าเราจะมาพูดถึงหนังเรื่องไหนกัน อันนี้มารอรับฟังกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ